ผ่านมากว่าสัปดาห์แล้วนะครับสำหรับเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่สุไหงโกลกที่มูโนะนราธิวาสเนี่ยนะครับหลายหน่วยงานยังคงเดินหน้าให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทั้งเรื่องของเงินเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต การซ่อมแซมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน วันนี้ครับทางจังหวัดก็เขาบอกว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็จะเดินทางลงพื้นที่กันนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเพจของสวทสุไหงโกลกก็รายงานครับว่ามีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบ และก็ต้องการความช่วยเหลือจำนวน หกร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือนครับ ในจำนวนนี้ได้รับความเสียหายทั้งหมด แปดสิบแปด ครัวเรือน ซึ่งก็จะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ รวม ยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นหกพัน บาท เสียหายบางส่วนจำนวน สองร้อย ครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือ ยี่สิบเก้าล้านเก้าแสน บาท และเสียหายเล็กน้อยจำนวน สามร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน ได้รับความช่วยเหลือ สิบห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาท รวมทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท นายชยพลสายทวีผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมสอบสวนคดีพิเศษก็บอกว่าได้ตรวจสอบข้อมูลในชั้นต้นตามข้อสั่งการของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะว่ายังมีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยวัตถุอันตรายวัตถุนำเข้าส่งออกสินค้าตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและดอกไม้เพลิงเกี่ยวความผิดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐตามประมวลกฎหมายอาญาความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็คาดว่าในวันนี้จะได้ประมวลเรื่องเป็นลายลักษณ์อักษรเสนออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อมีคำสั่งให้ทำการสืบสวนแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานพร้อมทั้งขยายผลให้เห็นถึงการกระทำความผิดและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องครับจากนั้นจึงจะพิจารณาดูว่าความผิดอาญาที่พบจะเข้าข่ายลักษณะเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่และหากเข้าข่ายองค์ประกอบจึงจะดำเนินการสู่ขั้นตอนการแต่งตั้งพนักงานสอบสวนต่อไป
ทางด้านของนายสนั่นพงษ์อักษรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็บอกนะคะว่าณขณะนี้ค่ะจังหวัดนราธิวาสได้รับการประสานจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบต.บอกว่าทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจราชการแล้วก็ตรวจติดตามสถานการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่บริเวณตลาดมูโนะนะคะโดยรองนายกรัฐมนตรีก็จะรับฟังรายงานสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือในช่วงที่ผ่านมาที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ณบริเวณที่เกิดเหตุจากนั้นก็จะไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานก่อนเดินทางไปเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปให้กำลังใจทีมแพทย์สาธารณสุขที่ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกค่ะนอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยบอกว่าได้จ่ายเงินชดเชยกรณีการเสียชีวิตโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เก้าคนคนละ หนึ่งหมื่น บาทรวม เก้าหมื่น บาทสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนราธิวาสเก้าคนคนละ สองแสน บาทรวม หนึ่งล้านแปดแสน บาทเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามระเบียบของกระทรวงการคลังเป็นค่าจัดการศพ สิบเอ็ด คนคนละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทรวม สามแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทมีการจ่ายเงินชดเชยตามระเบียบกระทรวงการคลังแล้วนะคะรวม ห้าล้านเก้าแสนห้าห หมื่นสามพันห้าร้อย บาทด้วยกันค่ะ
ด้านพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดครับเตรียมความพร้อมกับการตรวจราชการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเพื่อติดตามความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะในช่วงที่ผ่านมาทั้งการดูแลเยียวยาผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งการดูแลทางสภาพกายสภาพจิตใจและการเฝ้าระวังสุขภาพจิตรวมถึงการซ่อมแซมบ้านเรือนเพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันให้เร็วที่สุดซึ่งขณะนี้ได้รับการช่วยเหลือเงินเยียวยาจากภาครัฐเงินช่วยเหลือจากภาคเอกชนรวมถึงการบริจาคเงินและสิ่งของจากประชาชนทุกภูมิภาค โดยอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้กำหนดแนวทางและหน้าที่รับผิดชอบแต่ละจุดเพื่อให้การตรวจราชการของรองนายกรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตั้งแต่การรายงานสถานการณ์และการช่วยเหลือตามข้อสั่งการการพบปะประชาชนการส่งมอบเช็คช่วยเหลือ ถุงยังชีพเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชน